เธอก็บอกตามตรงไปเลยนะ ไม่ต้องช่วยฉันอ่ะ
ได้
ฉันไม่อยากให้เธอมาเสี่ยงเข้าใจไหม แค่นี้ฉันก็ขอบคุณมากแล้วนะ
ฉันผสมให้แค่ ศูนย์จุดสอง กรัมเท่านั้น
จะฉีดให้หมดเลยนะไม่ต้องห่วง
แค่ ศูนย์จุดสอง กรัมก็มากพอแล้วล่ะ
โอเค ขอบคุณมากนะ
ใส่ถุงมือด้วยนะ ค่อนข้างอันตราย
ดำเนินการยังไงต่อกับ อ่าตัวศพไหมครับ
อ่าจะให้ดำเนินการยังไงล่ะคะ
ในเมื่อเขา
คิดว่าได้ดอก
เสียชีวิตไปแล้ว คุณตำรวจต้องการอะไรนะคะ
อันนี้ก็คงไม่แล้วครับเพราะว่าทราบชื่อแล้ว